สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิว การปลูกผมครบหนึ่งปีนะคะ ถ้านับจากวันนี้ก็คือเป็นหนึ่งปีกับหนึ่งอาทิตย์แล้วที่เราปลูกผมมานะคะ เราปลูกผมที่อุลติมาคลินิกกับคุณหมอหมิงนะ อันนี้ ความยาวของผม ครบหนึ่งปีก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ยาวมาอย่างนี้ ฝั่งนี้ ก็ ก็ประมาณนี้เลย นี่คือผมที่ปลูกมานะคะ ข้างหน้านี้เลย ปัญหา ของเราก็คือ มีภาวะ เรียกว่าภาวะได้ไหม แต่ว่าผมเราไม่ได้ร่วง แต่ว่าเราเป็นคนหัวเถิกมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เป็นคนหน้าผาก สูง แล้วก็กว้าง แต่ตอนนี้ความสูงของเราอะตอนเราไป consult กับคุณหมอเราก็เลือกที่จะเอาสูง เอาสูงเกือบเท่าเดิม คือเอาลงมานิดเดียว แล้วก็แค่ปิดความกว้างตรงนี้ค่ะ มันเป็น แหว่งเข้าไปตัว เอ็ม อย่างนี้ค่ะ สองข้างเนาะ ตอนนี้ก็ปิดสนิทแล้วก็มีแนวผม ที่ดู เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ของฝั่งนี้ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ อยากไปปลูกผมนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะว่าปลูกทีก็อยู่กับเราตลอดชีวิตเราเลยแหละ ถ้าให้คะแนนความพึงพอใจ เริ่มตั้งแต่การแชทคุยกับคุณหมอ อาการเข้าไป ที่คลินิก เพื่อตรวจดูสภาพผม แล้วก็วางแผนการรักษาก็คือ ร้อยเต็มร้อยไม่มีหักเลยค่ะ พึงพอใจมาก แล้วก็น้องๆพนักงานนะคะ รวมถึงคุณหมอเองก็คือ friendly มาก ให้คำแนะนำแล้วก็ ช่วยเหลือเป็นอย่างดี ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อคุณหมอไปเลย เพราะว่าส่วนมากเนี่ยคุณหมอเขาจะพูดคุยกับเราเองค่ะ ตอบแชท แล้วก็ไขข้อข้องใจ มีปัญหาอะไรก็ถามไป แล้วก็ส่งรูปไปให้คุณหมอประเมินคร่าวๆนะคะว่า ผม น่าไม่ใช่สิ ว่าปัญหาของเราอ่ะควรปลูกแบบวิธีไหนของเราปลูกแบบ เอฟ ยู ที นะคะ คือการตัดหนังศีรษะข้างหลังเนาะออกแล้วก็แยกเอาเซลล์ผมออกไป รากผมออกไป ซึ่งการรักษาแบบนี้คุณหมอบอกว่า เป็นการรักษาที่ เห็นผลชัดเจน เพราะว่าการตัดหนังศีรษะออกไปแล้วแยกเซลล์รากผมออก ความแม่นยำในการดึงรากออกเนี่ยคือมีความแม่นยำมาก คือไม่มีการตัดให้รากผมเกิดความเสียหายหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ ความหมายที่กำลังจะสื่อเนาะก็จะประมาณนี้ก็คือผลลัพธ์ก็จะคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจบางทีอาจจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่า เรารู้สึกได้เลยว่ามันหนามากนะคะ เราให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ สำหรับผลลัพธ์เนาะ อันนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะคะสำหรับหัวล้านหัวเถิก เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปนะคะก่อน ที่เราจะไปปลูกผมเนาะแล้วก็ระหว่าง หลังจากที่ปลูกผมตั้งแต่หนึ่งวัน สิบสี่วันแล้วก็หลังจากนั้นมา ว่า ความเปลี่ยนแปลง ประมาณไหนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูท้ายวิดีโอเลยวันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ค่ะมาบอกผลลัพธ์เนาะแล้วก็ความพึงพอใจ